J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกับการเรียนออนไลน์กันอีกครั้งนะคะ กับวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เอ๊ะ วันนี้คุณครูจะมีกิจกรรมและแบบฝึกหัดสนุกสนุกอะไรมาฝากนักเรียนกันบ้างนะ ในระหว่างนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ไปเตรียมเลยค่ะ หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน เฮ้เฮ้
Okay. Yeah.
พร้อมแล้วใช่ไหมคะนักเรียน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คุณครูได้สอนไปเกี่ยวกับเรื่อง เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะ นักเรียนจำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เรื่องรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง ทีนี้นักเรียนรู้จักกับรูปสี่เหลี่ยมอะไรบ้างคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมด้ามขนาน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมคางหมู และสี่เหลี่ยมรูปว่าว นักเรียนอย่าลืมท่องสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมต่างๆไว้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้สมบัติเหล่านี้ ในบทของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมค่ะ ก่อนที่เราจะรู้เส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เราจะต้องรู้ความหมายของเส้นทแยงมุมก่อนว่าหมายความว่าอย่างไรค่ะ ซึ่งเส้นทแยงมุมหมายความว่าเส้นตรงที่ลากจากมุมหนึ่งไปยังมุมตรงข้าม เราจะไปดูว่าเส้นตรงที่ลากจากมุมหนึ่งไปยังมุมตรงข้ามคืออะไรนะคะ ไปดูรูปแรกกันเลยค่ะ สี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าเราลากจากมุมหนึ่งไปยังมุมตรงข้าม ก็จะได้ลักษณะนี้ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสจะมีคุณสมบัติว่า เส้นทแยงมุมนะคะจะยาวเท่ากัน และแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน เมื่อตัดกันจะเป็นมุมฉาก มุมฉากจะมีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เมื่อเราลากเส้นทแยงมุมแล้ว จะได้ในลักษณะนี้นะคะ ซึ่งคุณสมบัติของเส้นทแยงมุม ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีอยู่ว่า เส้นทแยงมุมจะยาวเท่ากันสองเส้น แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน แต่ไม่ตัดกันเป็นมุมฉาก รูปต่อไปนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เมื่อลากเส้นทแยงมุมของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ซึ่งคุณสมบัติบอกว่า เส้นทแยงมุมทั้งสองยาวไม่เท่ากัน เมื่อแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน จะตัดกันเป็นมุมฉาก สี่เหลี่ยมด้านขนาน เมื่อลากเส้นทแยงมุมจะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ และคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานบอกว่า เส้นทแยงมุมยาวไม่เท่ากัน แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ไม่ตัดกันเป็นมุมฉาก รูปสี่เหลี่ยมคางหมูจะมีเส้นทแยงมุมที่ไม่เหมือนกันในแต่ละรูปนะคะ ในที่นี้คุณครูจะนำรูปสี่เหลี่ยมคางหมูมาให้นักเรียนดูทั้งสามแบบเลยนะคะ ดังนั้นคุณสมบัติของเส้นทแยงมุมรูปสี่เหลี่ยมคางหมูจึงมีคุณสมบัติที่ไม่แน่นอน สุดท้ายนะคะ รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าว เมื่อเราลากเส้นทแยงมุมจะเห็นว่าเส้นทแยงมุมจะยาวไม่เท่ากัน เมื่อตัดกันจะเป็นมุมฉาก และจะมีเพียงเส้นเดียวเท่านั้นที่จะถูกแบ่งครึ่ง และนี่ก็เป็นเรื่องของเส้นทแยงมุม และสมบัติของเส้นทแยงมุมในแต่ละรูปนะคะ และต่อไปคุณครูจะให้นักเรียนลองพิจารณารูปภาพ และตอบคำถาม ในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบห้า พร้อมแล้วไปดูรูปกันเลยค่ะ
Okay. Okay. Yeah.
จากรูปนะคะ จะมีทั้งหมด หก รูปค่ะ นักเรียนจะต้องตอบคำถามทั้งหมด เจ็ด ข้อนะคะ ไปตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะ ไม่ยากใช่ไหมล่ะคะ งั้นเราไปดูเรื่องต่อไปกันเลยค่ะ
Wow.
เรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยม ในหนังสือหน้าที่ เจ็ดสิบหก นะคะ ในชีวิตประจำวันนักเรียนมักจะพบกับรูปสี่เหลี่ยมเช่น เวลาตื่นนอน จะพบผ้าห่ม เตียงนอน หมอน ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม เวลาอาบน้ำ ผ้าเช็ดตัว ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นรอบตัวของเราจะเห็นรูปทรงต่างๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมเยอะแยะมากมาย นักเรียนอยากสร้างรูปสี่เหลี่ยมเป็นของตัวเองไหมคะ ใช่ค่ะ วันนี้คุณครูมีเรื่องการสร้างรูปสี่เหลี่ยมมาเป็นเทคนิคให้กับนักเรียนเพื่อนำไปสร้างรูปสี่เหลี่ยมตามที่โจทย์กำหนดค่ะ ก่อนที่จะสร้างรูปสี่เหลี่ยม นักเรียนจะต้องไม่ลืมคุณสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมต่างๆนะคะ แต่ถ้านักเรียนลืมไม่เป็นไรค่ะ คุณครูจะทบทวนให้นะคะ ตามนี้เลยค่ะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจะมีมุมทุกมุมเป็นมุมฉาก มุมฉากมีขนาดเท่าไหร่คะนักเรียน ใช่แล้วค่ะ มีขนาด เก้าสิบ องศา มุมทุกมุมเป็นมุมฉาก นั่นคือถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะมีมุมทั้งหมด สี่ มุม แต่ละมุมจะต้องมีขนาดเท่ากันคือ เก้าสิบ องศานั่นเองค่ะ ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านทุกด้านมีความยาวเท่ากัน แต่ถ้าเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านตรงข้ามยาวเท่ากัน แต่ด้านที่อยู่ติดกัน ยาวไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างรูปสี่เหลี่ยมกันเลยค่ะ เราจะสร้างรูปสี่เหลี่ยม F A R M ให้มีด้านยาว ห้า เซนติเมตร และด้านกว้างยาว สอง เซนติเมตร เมื่ออ่านโจทย์แล้ว นักเรียนวิเคราะห์คุณสมบัติได้ไหมคะ ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร ที่มีด้านยาวเท่ากัน ด้านกว้างยาวเท่ากัน เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองเพราะจากโจทย์จะเห็นว่าเขากำหนดความยาว ด้านยาวเท่ากันคือ ห้า เซนติเมตร และด้านกว้างเท่ากันคือ สอง เซนติเมตร ซึ่งไม่เท่ากันทั้งสี่ด้าน ไม่สามารถเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ เพราะฉะนั้นรูปนี้จึงเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่จริงแล้วเราสามารถเขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้เลย แต่ว่าในที่นี้โจทย์มีการกำหนดความยาวของด้านมา เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องใช้ไม้บรรทัดในการสร้างและวัดขนาดความยาว
Wow!
เริ่มจากขั้นที่หนึ่ง ลากส่วนของเส้นตรง เอฟ เอ ให้ยาว ห้า เซนติเมตร โดยใช้ไม้บรรทัดในการวัดจากจุด F ไปหาจุด A วิธีการใช้ไม้บรรทัดเราจะเริ่มจากเลขศูนย์นะคะ นั่นคือแสดงว่า เอฟ เอ จะเป็นฐาน ขั้นที่สอง สร้างมุมฉาก เอฟ เอ อาร์ โดยให้ส่วนของเส้นตรง เอ อาร์ ยาวเท่ากับ สอง เซนติเมตร จะได้ตามภาพนะคะ ขั้นตอนที่สาม สร้างมุมฉาก เอ เอฟ เอ็ม ให้ส่วนของเส้นตรง เอฟ เอ็ม ยาวเท่ากับ สอง เซนติเมตร จะได้ตามรูปค่ะ และขั้นที่สี่นะคะ ลากส่วนของเส้นตรง เอ็ม อาร์ จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เอฟ เอ อาร์ เอ็ม ตามต้องการค่ะ ซึ่งมีด้านกว้างเท่ากับ สอง เซนติเมตร ด้านยาวเท่ากับ ห้า เซนติเมตร อย่าลืมใส่หน่วยความยาวแต่ละด้านด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับวันนี้ เรื่องของเส้นทแยงมุมและการสร้างรูปสี่เหลี่ยม ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหม
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, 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 sometimes you need to go and take a step back to see the truth around you.
ขอให้นักเรียนนำเทคนิคต่างๆมาใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณสมบัติต่างๆของรูปสี่เหลี่ยม คุณสมบัติต่างๆของเส้นทแยงมุม เทคนิคการสร้างรูปสี่เหลี่ยม ทีนี้ก็ถึงเวลาของนักเรียนอีกเช่นเคยค่ะ กับช่วงการบ้านนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีการบ้านในเรื่องของการสร้างรูปสี่เหลี่ยมในแบบฝึกหัดหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด มาให้นักเรียนได้ลงมือทำค่ะ และก็หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขในการทำแบบฝึกหัดนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหน วนดูใหม่อีกรอบนะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะหมั่นล้างมือให้สะอาดอยู่เสมอ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ